สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวไลฟ์กรุ๊ปไลฟ์กรุ๊ปช่วยคุณเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างง่ายๆ โดยเริ่มจากการทดลองใช้สินค้า ประทับใจแล้วบอกต่อ หากคุณคือคนที่แสวงหาความสำเร็จในชีวิต ทั้งด้านการเงิน ทรัพย์สิน ครอบครัว แต่ปัญหาเหล่านี้กำลังขัดขวางคุณอยู่ ทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัว อยากหารายได้เพิ่ม แต่ก็มีเวลาจำกัด ทำงานอย่างเดียวก็หมดวันแล้ว จะดีไหม ถ้าปัญหาเหล่านี้จะไม่สามารถขัดขวางคุณได้อีกต่อไป รายได้มากขึ้น เวลามากขึ้น ชีวิตสบายขึ้น ในระยะเวลาสั้นๆ แค่คุณเปิดใจสมัครเพียง 590 บาท ลงทุนน้อย ความเสี่ยงเป็นศูนย์ คุณอาจจะมีข้อสงสัย แล้วมันจะทำเงินให้คุณขนาดนั้นได้ยังไง ง่ายมากๆ มาดูไปพร้อมกันเลยครับ รายได้ของคุณจะมาจาก 10 ช่องทางด้วยกัน รายได้ช่องที่ 1 มาจากการขายปลีก 20% ถึง 30% เมื่อคุณสมัครแล้ว คุณจะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิก คุณนำสินค้าไปขายในราคาปลีก คุณก็จะได้กำไรจากการขายปลีก รายได้ช่องที่ 2 ได้มาจากโบนัสกลุ่มส่วนตัว จากการแนะนำหรือชวนคน โบนัสส่วนตัว เช่น คุณซื้อสินค้า 55,000 คะแนน คุณจะขึ้นตำแหน่ง 25% การคิดเงินได้มาจากเอาคะแนนที่คุณซื้อ 55,000 คะแนน คูณตำแหน่ง 25% จะได้โบนัสเท่ากับ 13,750 บาท ได้จากการแนะนำ เช่นคุณอยู่ตำแหน่ง 25% มีลูกทีม 7% คุณจะได้ส่วนต่างคือ 25% ลบ 7% เท่ากับ 18% เช่น ลูกทีมซื้อสินค้า 1,500 คะแนน เอา 1,500 คะแนน คูณส่วนต่างคือ 18% คุณจะได้เงินจากการแนะนำคือ 270 บาท รายได้ช่องที่ 3 ได้จากโบนัสผู้นำแนวลึก 18.20% 9 ระดับชั้น คุณขึ้นตำแหน่ง Gold 25% แล้วมีลูกทีมติดตัวขึ้นตำแหน่ง Gold 25% เหมือนคุณ 1 สายงานขึ้นไป จะได้รับโบนัสข้อนี้ ชั้นที่ 1 จ่าย 5.5% ชั้นที่ 2 จ่าย 4.3% ชั้นที่ 3 จ่าย 3.1% ชั้นที่ 4 จ่าย 2.1% ชั้นที่ 5 จ่าย 1.0% ชั้นที่ 6 จ่าย 0.7% ชั้นที่ 7 จ่าย 0.5% ชั้นที่ 8 จ่าย 0.5% และชั้นที่ 9 จ่าย 0.5% ช่องทางที่ 4 ได้จากโบนัสผู้บริหาร 31% ถึง 45% เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง 31% คุณจะได้รับโบนัสข้อนี้ เช่น คุณขึ้นตำแหน่ง 31% คุณจะมีลูกทีมเป็น Gold 25% 3 สายงาน คุณจะได้รับค่าบริหารคือ เอาตำแหน่งคุณ 31% ลบตำแหน่งลูกทีมคือ 25% จะเหลือส่วนต่างคือ 6% จะได้ค่าบริหารร้อยละ 11.5% ช่องทางที่ 5 ได้จากโบนัสขึ้นตำแหน่ง Gold Star GS 31% เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง 31% จะได้รับโบนัสพิเศษ 12,000 บาท ช่องทางที่ 6 ได้จากโบนัสขึ้นตำแหน่ง Gold Star Senior GSS 40% เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง 40% จะได้รับโบนัสพิเศษ 15,000 บาท ช่องทางที่ 7 ได้จากโบนัสกำไรปันผลทั่วประเทศ 1% ถึง 3% เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง 40% ขึ้นไป คุณจะได้กำไรปันผลทั่วประเทศทุกเดือน ตำแหน่ง 40% รับกำไรปันผล 1% ตำแหน่ง 43% รับกำไรปันผล 2% ตำแหน่ง 45% รับกำไรปันผล 3% ช่องทางที่ 8 ได้จากโบนัสผู้บริหารระดับสูง 1% ถึง 3% ได้จากการบริหารองค์กร ตำแหน่ง Gold Star General 1 สร้าง Gold Star General 2 สายงาน ได้รับ 1% ตำแหน่ง Gold Star General 2 สร้าง Gold Star General 4 สายงาน ได้รับ 2% ตำแหน่ง Gold Star General 3 สร้าง Gold Star General 9 สายงาน ได้รับ 3% ช่องทางที่ 9 ได้จากโบนัสสร้าง Gold Star 31% ติดตัวสะสม 5 สายงาน คุณจะได้รับโบนัสพิเศษ 70,000 บาท ช่องทางที่ 10 ได้จากโบนัสสร้าง Gold Star Junior 37% ติดตัวสะสม 7 สายงาน คุณจะได้รับโบนัสพิเศษ 100,000 บาท เรามาดูตำแหน่งในธุรกิจของไลฟ์กรุ๊ปมีทั้งหมด 15 ตำแหน่งกันครับ ตำแหน่งที่ 1 7% ต้องมีคะแนนสะสม 900 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 2 10% ต้องมีคะแนนสะสม 3,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 3 13% ต้องมีคะแนนสะสม 10,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 4 16% ต้องมีคะแนนสะสม 20,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 5 19% ต้องมีคะแนนสะสม 30,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 6 22% ต้องมีคะแนนสะสม 45,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 7 25% ต้องมีคะแนนสะสม 55,000 คะแนนขึ้นไป ตำแหน่งที่ 8 31% ต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่งโกล 25% 3 สายงาน จะได้ค่าบริหารร้อยละ 11.5% และโบนัสพิเศษ 12,000 บาท ตำแหน่งที่ 9 37% ต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่งโกล 25% 6 สายงาน จะได้ค่าบริหารร้อยละ 17.5% ตำแหน่งที่ 10 40% จะต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่งโกล 25% 9 สายงาน จะได้ค่าบริหารร้อยละ 20.5% และโบนัสพิเศษ 15,000 บาท ตำแหน่งที่ 11 43% จะต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่ง Gold 25% 12 สายงาน จะได้ค่าบริหารร้อยละ 23.5% ตำแหน่งที่ 12 45% จะต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่ง Gold 25% 15 สายงาน จะได้ค่าบริหารร้อยละ 25.5% ตำแหน่งที่ 13 Gold Star General 1 จะต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star General 45% 2 สายงาน จะได้ค่าบริหารขององค์กร 1% ตำแหน่งที่ 14 Gold Star General 2 จะต้องสร้างลูกทีมติดตัว ให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star General 45% 4 สายงาน จะได้ค่าบริหารขององค์กร 2% ตำแหน่งที่ 15 Gold Star General 3 จะต้องสร้างลูกทีมติดตัวให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star General 45% 9 สายงาน จะได้ค่าบริหารองค์กร 3% ไม่จำกัดระยะเวลา เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ประสบความสำเร็จสูงสุดได้ เรามาดูตัวอย่างการสร้างสายงานและวิธีการคิดเงินไปพร้อมกันเลยครับ คุณไปชวนคนหรือแนะนำมา 5 คน เดือนที่ 1 นายกซื้อสินค้ามา 20,000 คะแนน นายขอซื้อสินค้ามา 800 คะแนน นายคอซื้อสินค้ามา 15,000 คะแนน นายงอซื้อสินค้ามา 4,000 คะแนน นายจอซื้อสินค้ามา 30,000 คะแนน เดือนที่ 1 คุณซื้อสินค้ามา 1,500 คะแนน นายกซื้อสินค้า 20,000 คะแนน นายกจะขึ้นตำแหน่ง 16% นายขอซื้อสินค้า 800 คะแนน นายขอขึ้นตำแหน่ง 0% เพราะนายขอไม่ผ่านเงื่อนไข 900 คะแนน นายคอซื้อสินค้า 15,000 คะแนน นายคอจะขึ้นตำแหน่ง 13% นายงอซื้อสินค้า 4,000 คะแนน นายงอจะขึ้นตำแหน่ง 10% นายจอซื้อสินค้า 30,000 คะแนน นายจอจะขึ้นตำแหน่ง 19% คะแนนสะสมของเดือนที่ 1 ของคุณได้มาจากคะแนนส่วนตัวคุณบวกคะแนนลูกทีมที่อยู่ตำแหน่ง 7% ถึง 22% คะแนนกลุ่มส่วนตัวคุณจะได้เท่ากับ 71,300 คะแนน คุณจะขึ้นตำแหน่ง 25% เรามาดูวิธีการคิดเงินของเดือนที่ 1 ไปพร้อมกันเลย เดือนที่ 1 คุณมีคะแนนส่วนตัว 1,500 คะแนน คุณอยู่ตำแหน่ง 25% เอาคะแนนส่วนตัวคุณคือ 1,500 คูณ 25% คุณจะได้โบนัสข้อที่ 1 โบนัสส่วนตัวคือ 375 บาท เดือนที่ 1 นายกมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 20,000 คะแนน ลูกทีมคุณจะอยู่ตำแหน่ง 16% คุณจะได้โบนัสข้อที่ 2 คือ โบนัสกลุ่มส่วนตัว 7% ถึง 45% วิธีการคิดเงิน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบตำแหน่งลูกทีม ตำแหน่งคุณ 25% ลบตำแหน่งลูกทีม 16% ส่วนต่างที่ได้จากคะแนนหรือชวนคนคือ 9% 20,000 คูณ 9% เท่ากับ 1,800 เดือนที่ 1 นายขอมีตำแหน่งกลุ่มส่วนตัว 800 คะแนน ลูกทีมคุณจะอยู่ตำแหน่ง 0% เพราะนายขอไม่ผ่านเงื่อนไข 900 คะแนน วิธีการคิดเงิน ลูกทีมที่ไม่ผ่านเงื่อนไข ให้เอาตำแหน่งคุณคูณ 800 คะแนนได้เลย 800 คูณ 25% เท่ากับ 200 เดือนที่ 1 นายคอมีตำแหน่งกลุ่มส่วนตัว 15,000 คะแนน ลูกทีมคุณจะอยู่ตำแหน่ง 13% คุณจะได้โบนัสข้อที่ 2 คือโบนัสกลุ่มส่วนตัว 7% ถึง 45% วิธีการคิดเงิน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบด้วยตำแหน่งลูกทีม ตำแหน่งคุณ 25% ลบตำแหน่งลูกทีม 13% ส่วนต่างที่ได้จากการแนะนำหรือชวนคนคือ 12% 15,000 คูณ 12% เท่ากับ 1,800 เดือนที่ 1 นายงอ มีตำแหน่งกลุ่มส่วนตัว 4,000 คะแนน ลูกทีมคุณจะอยู่ตำแหน่ง 10% คุณจะได้โบนัสข้อที่ 2 คือโบนัสกลุ่มส่วนตัว 7% ถึง 45% วิธีการคิดเงิน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบด้วยตำแหน่งลูกทีม ตำแหน่งคุณ 25% ลบตำแหน่งลูกทีม 10% ส่วนต่างที่ได้จากการแนะนำหรือชวนคนคือ 15% 4,000 คูณ 15% เท่ากับ 600 เดือนที่ 1 นายจอ มีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 30,000 คะแนน ลูกทีมคุณจะอยู่ตำแหน่ง 19% คุณจะได้โบนัสข้อที่ 2 คือ โบนัสกลุ่มส่วนตัว 7% ถึง 45% วิธีการคิดเงิน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบด้วยตำแหน่งลูกทีม ตำแหน่งคุณ 25% ลบตำแหน่งลูกทีม 19% ส่วนต่างที่ได้จากการแนะนำหรือชวนคนคือ 6% 30,000 คูณ 6% เท่ากับ 1,800 รวมรายได้เดือนที่ 1 6,575 บาท ระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีทุกวันที่ 20 เดือนที่ 2 จุดเด่นของแผนการตลาดคือ ไม่ตัดคะแนน สามารถเอาคะแนนเดือน 1 มาสะสมขึ้นตำแหน่งได้ เดือน 1 นายกมี 20,000 คะแนน บวกเดือน 2 นายกมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 35,000 คะแนน เอาเดือน 1 บวกเดือน 2 นายกได้คะแนนสะสม 55,000 คะแนน นายกขึ้นตำแหน่ง 25% เดือน 1 นายขอมี 800 คะแนน บวกเดือน 2 นายขอมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 4,000 คะแนน เอาเดือน 1 บวกเดือน 2 นายขอได้คะแนนสะสม 4,800 คะแนน นายขอขึ้นตำแหน่ง 10% เดือน 1 นายคอมี 15,000 คะแนน บวกเดือน 2 นายคอมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 40,000 คะแนน เอาเดือน 1 บวกเดือน 2 นายคอได้คะแนนสะสม 55,000 คะแนน นายขอขึ้นตำแหน่ง 15% เดือน 1 นายงอมี 4,000 คะแนน บวกเดือน 2 นายงอมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 6,000 คะแนน เอาเดือน 1 บวกเดือน 2 นายงอได้คะแนนสะสม 10,000 คะแนน นายงอขึ้นตำแหน่ง 13% เดือน 1 นายจอมี 30,000 คะแนน บวกเดือน 2 นายจอมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 30,000 คะแนน เอาเดือน 1 บวกเดือน 2 นายจอได้คะแนนสะสม 60,000 คะแนน นายจอขึ้นตำแหน่ง 25% เมื่อคุณสร้างทีมงานขึ้นตำแหน่ง 25% 3 สายงาน คุณจะขึ้นตำแหน่ง 31% จะได้รับโบนัสพิเศษ 12,000 บาท แต่ต้องมีเงื่อนไขคือ ต้องมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวขั้นต่ำ 7,000 คะแนน คุณถึงจะได้รับโบนัส 12,000 บาท เรามาดูวิธีการคิดโบนัสเดือนที่ 2 โบนัสข้อ 1 ถึง 2 โบนัสกลุ่มส่วนตัว 7-45% คุณมีคะแนนเดือน 2 1,500 คะแนน คุณอยู่ตำแหน่ง 31% เอาคะแนนคุณ 1,500 คะแนน คูณ 31% เท่ากับ 465 บาท นายขอมีคะแนนเดือน 2 4,000 คะแนน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบตำแหน่งนายขอคือ 31% ลบ 10% ส่วนต่างคือ 21% เอาคะแนนนายขอ 4,000 คะแนน คูณ ส่วนต่างคือ 21% 4,000 คูณ 21% เท่ากับ 840 บาท นายงอ 6,000 คะแนน เอาตำแหน่งคุณตั้งลบตำแหน่งนายงอ คือ 31 ลบ 13% ส่วนต่างคือ 18% เอาคะแนนนายงอ 6,000 คะแนน คูณส่วนต่างคือ 6,000 คูณ 18% เท่ากับ 1,080 บาท รายได้รวม ข้อ 1 ข้อ 2 เท่ากับ 2,385 บาท โบนัสข้อ 3 โบนัสผู้นำแนวลึก 9 ระดับชั้น 18.20% จะได้จากลูกทีมที่ขึ้นตำแหน่ง 25% ก็จะมีนายก นายค นายจ ซึ่งอยู่ชั้นที่ 1 จะจ่าย 5.5% เดือน 2 นายกทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 35,000 คะแนน เป็นชั้นที่ 1 จะจ่ายที่ 5.5% เอา 35,000 คูณ 5.5% เท่ากับ 1,925 บาท เดือน 2 นายคทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 40,000 คะแนน เป็นชั้นที่ 1 จะจ่ายที่ 5.5% เอา 40,000 คูณ 5.5% เท่ากับ 2,200 บาท เดือน 2 นายจทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 30,000 คะแนน เป็นชั้นที่ 1 จะจ่ายที่ 5.5% เอา 30,000 คูณ 5.5% เท่ากับ 1,650 บาท รายได้รวม ข้อ 3 เท่ากับ 5,775 บาท โบนัสข้อ 4 โบนัสผู้บริหาร 31% ถึง 45% โบนัสข้อ 4 จะได้จากการบริหารทีมงาน ได้จากส่วนต่างของตำแหน่ง เช่น คุณอยู่ 31% มีลูกทีมเป็น 25% ให้เอาตำแหน่งคุณลบตำแหน่งลูกทีม 25% จะได้ส่วนต่างเท่ากับ 6% เดือน 2 นายกทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 35,000 คะแนน เอาคะแนนกลุ่มส่วนตัวนายกคือ 35,000 คูณ 6%เท่ากับ 2,100 บาท เดือน 2 นายคอทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 40,000 คะแนน เอาคะแนนกลุ่มส่วนตัวนายคอคือ 40,000 คูณ 6%เท่ากับ 2,400 บาท เดือน 2 นายจอทำคะแนนกลุ่มส่วนตัว 30,000 คะแนน เอาคะแนนกลุ่มส่วนตัวนายจอ คือ 30,000 คูณ 6%เท่ากับ 1,800 บาท รายได้รวม ข้อ 4 เท่ากับ 6,300 บาท ทั้ง 10 ข้อที่กล่าวมา มีการคำนวณทุกเดือน ระบบจะแสดงให้เห็นว่าแต่ละเดือนมีรายได้เท่ากับเท่าไหร่ และบริษัทจะรวมจ่ายให้คุณทุกวันที่ 20 ของเดือน สร้างความสำเร็จด้วยมือคุณเอง สร้างความสำเร็จไปพร้อมกับเราไลฟ์กรุ๊ปธุรกิจที่ดีที่สุดในประเทศไทย